ในช่วงนี้นะครับ ใครที่เป็นสายเหรียญ Solana นะครับ ถือว่าอยู่ในช่วงของคุกกุ่นเลยนะครับ เหรียญตระกูลปั่นเนี่ย จากทาง FTX เนี่ย ผมว่าวันนี้เราจะได้เหรียญเพิ่มด้วยนะครับ ว่ามีเหรียญอะไรที่ถูกปั่นมั่งนะครับ มีเพิ่มนะครับ แล้วเดี๋ยวเราดูทิศทางของโซด้วยกันนะครับ แล้วก็เหรียญอีกตัวหนึ่งคือ APTOS จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story.
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้เราก็มาถึงข้อมูลของเหรียญ Solana ApTOS นะครับ แล้วก็เหรียญตัวของ Bonk และอาจจะมีเหรียญอื่นอีก เราจะไปเจาะทีละประเด็นด้วยกันนะครับ ว่ามีเหรียญไหนบ้างที่น่าสนใจ เอาละนะครับ ตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ว่าผมว่าใกล้ถึงเวลาที่มีการปั่นราคามากที่สุดแล้ว ข่าวร้ายเนี่ยมาเต็มๆนะ เกี่ยวกับ FTX นะครับ ฉะนั้นเหรียญอะไรที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับแซมเนี่ย คนก็จะเก็งไว้นะครับ เก็งกำไรไว้ว่าเฮ้ยต้องเป็นเหรียญนี้แน่นะครับ ส่วนตัวผมผมเหรียญ Bonk นะนะครับ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นก็ได้หรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ เรามาดูทีละเหรียญด้วย แล้วก็ดูเรื่องของคดีความ ซึ่งคดีความจะมีการดำเนินการอีกวันพุธหน้า อ่า วันพุธที่จะถึงนี้ อีกสองวันนะครับ ช่วงนี้นะครับ แซมก็ไม่ได้ไม่ได้อ่ายื่นหลักประกันตัวอะไรนะครับ ฉะนั้นคดีต่างๆ หรือเรื่องต่างๆเนี่ยก็จะดำเนินไปต่อเรื่อยๆนะครับ วันนี้มีเรื่องอะไรบ้างนะครับ หนึ่งคือเรื่องของผลสรุปนะครับ ว่าทาง เดโมแครต เนี่ยจะต้องคืนเงินให้กับ FTX นะครับ สองก็คือเรื่องของ Voyager นะครับ Voyager เนี่ยนะครับ ก็มีหนี้สินล้นพ้นตัวนะครับ แล้วก็ตอนนี้ถูกทวงหนี้นะครับจาก Amanda Chef นะครับ ก็มีหมายศาลมาแล้วบอกว่า เฮ้ย Voyager เนี่ยจะต้องคืนเงินให้กับทางทาง Amanda นะครับ ของสังกัดของแซมแบงค์แมนไฟนะครับ ก็ไปกู้กันมาอะไรประมาณนี้ ซึ่งผมจะไม่เจาะตรงนี้มากนะครับ มันจะยาว แต่เอาหลักๆประมาณนี้นะครับ แล้วเราจะไปสู่เหรียญหลักด้วยกัน หนึ่งคือ Solana อ่ะ เรามาดูตรงนี้นะครับว่า Solana มีอะไรบ้าง Solana ตอนนี้นะครับ เขาจะมีการเปิดตัว Mobile Saga นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Solana Mobile Saga ก็เปิดตัวเมื่อปีที่แล้วนะครับ Solana Mobile เนี่ยจะเป็นบริษัทย่อยของ Solana Lab นะครับ และประกาศก่อนหน้านี้ว่าจะมีมือถือ Saga ที่ขับเคลื่อนโดยคุณสมบัติของเว็บสามนะครับ จริงๆมันก็คือ DApp นั่นแหละ มันก็จะมีหลักๆคือตั๋วพวก เอ็น เอฟ ที นะครับ พวกการ swap พวกเว็บสาม พวกการแลกเปลี่ยนเหรียญ การฟาร์มเหรียญ การอะไรพวกเนี้ยนะครับ เกี่ยวกับพวก DeFi หมดเลยนะครับ ฉะนั้นตามแหล่งข่าวของ Solana Mobile Saga เนี่ยนะครับ ก็จะเปิดตัวในสัปดาห์หน้า ตรงกับคดีพอดีเลยเนาะนะครับ ใกล้กันเลยนะครับ และอย่างยิ่งไปกว่านั้น Twitter นะครับ ก็ได้ออกมาเป็นออกมาแบบเป็นทางการนะครับ ของ Solana Mobile นะครับ ว่าจะมีขั้นตอนการต่อไปนะครับ ที่เขาจะมีการออกแอปพลิเคชันตัวนี้มานะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นแล้วว่ามันจะมีเรื่องของกระเป๋า Seed Vault นะครับ แล้วก็ Solana Mobile Stack DApp อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีอะไรเยอะแยะนะ ที่มีรายละเอียดตรงนี้ เอ็น เอฟ ที แบบมีจำนวนจำกัดประมาณหมื่น หมื่น หมื่นชิ้น ต่อ ต่อ เอ็น เอฟ ที ตัวหนึ่งที่จะขายอยู่บนแพลตฟอร์มของ Solana และตรงนี้ทำให้ผมนะ รู้สึกนะครับว่า เฮ้ย DApp มันออกมาอย่างเงี้ย มันเหมือนจะกาว Bonk นะ ที่เป็นเหรียญมีมของ Solana Bonk จะถูกกาวมาอีกหรือเปล่า อุ้ย อันนี้ต้องดูนะครับ ว่า Bonk เนี่ยจะถูกกาวมาหรือไม่ และจะออกมาเป็นแบบไหน เพราะว่า Bonk เนี่ยต้องออกมาพร้อมกับ Solana แน่ ในสัปดาห์หน้า น่าจะได้เห็นอะไรดีๆกัน เขาบอกว่าแนวโน้มนะ เกี่ยว อันนี้คือเหรียญที่สองคือ ApT นะครับ ซึ่งเหรียญ ApT เราก็รู้อยู่แล้วว่ามีความเกี่ยวข้องกับ Solana พอสมควรนะครับ หรือแซมพอสมควรนะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีการกล่าวกันโดยตรงนะครับ แต่ แต่เหรียญเนี้ยนะครับ ออกในกระดาน FTX กับ Binance เป็นที่แรกโดยไม่ต้องมี white paper อะไรเลยนะครับ ฉะนั้นเหรียญนี้มีเส้นพอพอสมควร เขาก็มีการวิเคราะห์ทางเทคนิคของ ApT ด้วยนะครับว่า ApT เนี่ยมีการพุ่งขึ้น และวันนี้เดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์แนวต้านของ ApT ด้วยนะครับว่า ApT เนี่ยมีแนวโน้มอะไรบ้าง แต่เขาบอกว่ามีมีการพุ่งขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โทเค็นแสดงเห็นการเคลื่อนไหวขาลงนะครับ และตอนนี้กำลังสร้างฐานอยู่ในระดับราคาปัจจุบัน ฉะนั้นระดับที่โทเค็นกำลังซื้อขายอยู่นั้น ก็เป็นหนึ่งในแนวต้านที่แข็งแกร่งของเหรียญ นะครับ ฉะนั้นในกราฟรายวันนักลงทุนเนี่ยสามารถเห็นได้ว่า โทเค็นอย่าง ApT เนี่ยได้เข้าสู่โซน การรวมนะครับของราคาและกำลังมีการเคลื่อนไหวอยู่ภายในเนาะ ฉะนั้นการเคลื่อนไหวของตลาดกระทิงอาจเกิดหากโทเค็นน่ะ แยกออกจาก จากการออกข้างหรือ sideway เนี่ยแหละ นะครับเพื่อจะฝ่าวงล้อมและอาจจะเกิด Golden Crossover ด้วย และราคาของโทเค็นอาจจะสูงขึ้นไปอีก นะครับ ฉะนั้นอันนี้มาจาก Trading View ก่อนหน้านี้นะครับตัวบ่งชี้คือ เอ็ม เอ ซี ดี ก็แสดงให้เห็นถึงการ crossover ขาลง แต่ crossover นี้ดูเหมือนจะลดลงเนื่องจาก histogram นะครับ ของมันเปลี่ยนเป็นสีแดงอ่อน และสิ่งนี้ ทำให้เราเห็นว่าการเพิ่มขึ้นของราคาของโทเค็นอาจเกิดการ crossover ร้านขึ้น นะนะครับ ในทางกลับกันเส้นกราฟ อาร์ เอส ไอ กำลังซื้อขายอยู่เหนือ ห้าสิบ จุดที่ ห้าสิบจุดสี่ห้า นะครับ อย่างไรก็ตามเส้นโค้งเนี่ย อาร์ เอส ไอ ก็สูงขึ้น นะครับ สิ่งนี้ก็ไม่สามารถถือเป็นสัญญาณที่ซื้อได้ นะครับ หรือว่าเป็นสัญญาณที่รับปากได้ว่ามันจะเป็นขาขึ้น แต่โดยรวมแล้วทั้ง indicator ของ เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ ยังเป็นกลางอยู่ ฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าเกิดหากราคาลดลงนะครับ ห้าสิบ อี เอ็ม เอ จะเข้าสู่ใกล้เส้น สองร้อย อี เอ็ม เอ นะครับ ก็จะส่งผลเกิดการ Dead Crossover ก็ได้นะครับ คือ มันเป็นได้ทั้งสองอย่างนะ เพราะมันลงมาครั้งหนึ่งแล้วมันออกข้างนะครับ ราคามันก็เลยเดายากหน่อย แต่เขาบอกว่าทางเทคนิคเนี่ย มันเป็นไปได้มากนะครับ ที่จะเป็นขาขึ้นนะ เขาเชียร์ทางขาขึ้นมากกว่า เพราะว่ามันก็ใกล้กับคดีแซมแล้ว มันน่าจะเป็นขาขึ้นด้วย โดยเฉพาะโมเมนต์ของตลาดโดยรวมนะ เราต้องดูดูทีละประเด็นนะครับ เขาบอกว่าระดับทางเทคนิคระดับแนวต้านนะครับ อยู่ที่ ประมาณ สิบสี่ จุดสี่ห้าห้าหก ดอล ถึง สิบแปดจุดสี่สี่สองสาม ดอล นะครับ ถ้าระดับแนวรับเนี่ยอยู่ที่ สิบสอง ดอลนะครับ จนถึง เจ็ด ดอลนะ โดยเฉลี่ยเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณนี้นะ อ่ะเรามาดูนะครับ เรื่องของ ApT ตอนนี้ มีอะไรที่น่าเซอร์ไพรส์กว่านั้นคือ เขาบอกว่าถ้า ApT ผ่านที่ สิบแปด ดอลได้เนี่ย แนวต้านตัวต่อไปก็คือ ยี่สิบห้า ดอลเลย นะครับ คือเป็นแนวต้านใหม่เลย และก็มีนักวิเคราะห์หลายคนอย่างเช่น ซี อี โอ ของ ของ อี วาย นะครับ แมทธิว ดิกสัน นะ นะครับ คนนี้ก็ดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ ของ อี วาย นะครับ ได้แบ่งปันมุมมอง คล้ายคลึงกับกูเนอร์นะครับ ซึ่งคนแรกก็คือกูเนอร์นะ นะครับ ซึ่งเขาก็บอกนะครับว่า ApT เนี่ยนะครับ อาจจะทำสถิติสูงสุดใหม่ และอีกคนนะครับ ก็เอามาจาก Twitter ของคุณ ของกูเนอร์นะครับ ผมก็สะกดไม่ถูกแหละนะครับ เอ็นบาซาสคานกูเนอร์เนี่ย นะครับ วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ฉะนั้นเขาบอกว่า ราคาของ ของ ApT ตอนนี้เราเห็น Head and Shoulder แล้ว นะครับ และเราต้องดูต่อไปว่าถ้ามัน มันเป็นขาขึ้นเนี่ยนะครับสำหรับโปรโตคอลในการลบบล็อกเชนใหม่นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะทำให้ ApT ทำจุด all time high ใหม่ กูเนอร์ก็บอกแล้วนะครับว่าเราเห็นจุดแตกหักแล้วคือราคา ApT ร่วงลงไปจนถึงสูงสุดละ ดูเหมือนว่าตอนนี้sideway ออกข้างมีโอกาสเหมือนกันที่จะขึ้น และอีกเรื่องสำคัญนะครับ น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วคือเรื่องของฮีเลียมนะครับ ก็จะเป็น เครือข่ายอันหนึ่งนะครับ ก็จะย้ายไปยัง Solana นะครับ เขาก็บอกว่าจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมตามประกาศขององค์กรนะครับ ฉะนั้นในองค์กรเขาก็ระบุใน blog post นะครับ ขณะนี้กำลังจัดตั้งคณะ การทำงานเตรียมพร้อมนะครับ ที่การอัปเกรดกลุ่มและประกอบด้วยอาสาสมัครในชุมชนเพื่อทำหน้าที่ติดตามการย้ายถิ่นฐานนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการเลือกวันสุดท้ายด้วยในการโยกย้ายของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมยังไม่แน่นอนนะครับตอนนี้ ฉะนั้นฮีเลียมประกาศว่าจะย้ายไป Solana Blockchain ผู้ให้เครือข่ายนะครับ เรื่องเกี่ยวกับตัวของบล็อกเชนต่างๆ เขาก็กล่าวนะครับว่ากำลังจะเคลื่อนย้าย เมื่อปีที่แล้วแล้ว แต่ว่าน่าจะมีการเลื่อนนะครับ ครั้งนี้เขาก็เลย พยายามนะครับที่จะ confirm อีกครั้งหนึ่งว่าจะย้ายได้ผลหรือเปล่า ซึ่งนะครับสาเหตุจริงๆที่ฮีเลียมจะย้ายนะครับไปอย่าง Solana เพราะว่าน่าจะเจอปัญหาเรื่องของการบริหารบล็อกเชนเนาะ นะครับ เขาไม่สามารถที่จะ พัฒนาตัวของโปรเจกต์ของเขาให้ใหญ่ขึ้นนะครับ โดยทั่วไปน่าจะประมาณนี้เขาเลยกะจะไปย้ายใน chain ของ Solana ไปเลยนะครับ เพราะว่า Solana เนี่ยก็มีอะไรหลายอย่างที่ อำนวยความสะดวกให้กับตัวฮีเลียมอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้น Helium Foundation นะครับ ใน layer ที่หนึ่ง Blockchain ก็ ทำงานการพัฒนาอื่นๆนะครับ เราก็จะย้ายไป Solana ก็น่าจะสะดวกขึ้นเนาะ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็น chain ที่ใหญ่นะครับ แล้วพอไม่ใหญ่เนี่ยเขาต้องพัฒนาในหลายๆด้านเนี่ย เงินทุนเอ่ยนะครับ นัก อ่า นักวิจัยเอ่ยนะครับ นักพัฒนาเอ่ย น่าจะไม่พอ นะครับ ก็เลยย้ายไป Solana เลยนะครับ เพื่อจะไม่ต้องไป พัฒนาตัวระบบบล็อกเชน นะครับ พัฒนาแต่ productivity ออกมา ฉะนั้นฮีเลียมนะครับ ผมเชื่อว่าจะมีการปรับราคาขึ้นแน่นอนนะครับ ซึ่งฮีเลียมเนี่ยตัวย่อของเหรียญตัวนี้คือ เอช เอ็น ที มีการเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมา และ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนหน้านี้มีการซื้อขายถึง สองจุดแปดสาม ดอลลาร์ ณ เวลาปัจจุบัน โอเคครับ โดยทั่วไปข้อมูลเนี่ยมีอยู่ประมาณนี้ เหรียญที่ จะได้รับอานิสงส์ของ Solana นะครับ เราก็พยายามเจาะจักรวาลของ Solana อยู่ เพราะว่า Solana ปีนี้ผมว่าโตได้เยอะเลยนะครับ เพียงแต่ว่า คดีของแซมน่ะให้มันเคลียร์หน่อยนะครับ ก็ไม่รู้จะไปทิศทางไหน จะก้าวกันแบบไหนนะครับ ก็ต้องดูด้วยกัน ส่วนตัวผม ผมว่ายังไงก็เติบโตแน่นอนนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะ Solana ผมก็เชียร์อยู่แหละนะครับ เชียร์ทุกเหรียญนะครับ เชียร์ทุกค่าย เผื่อเรา มานะครับ รับชมในช่อง สาม ช่องของผมทั้ง Coin New Moon Amazing Moon Story แล้วก็ ตัวของ Moon Academy นะครับ ก็จะได้รับจักรวาลของเหรียญนะครับ อาจจะไม่ได้ครบทุกจักรวาลนะ ผมก็จะมีการอัปเดตในในสายของโซ นะครับ ก็จะเท้าไปถึงเหรียญมีมด้วยนะครับ เพราะผมเป็นสายเหรียญมีมอยู่แล้ว นะครับ อันนี้ก็จะมีความเกี่ยวข้องกับเหรียญมีมนะครับ ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็สายของ ของอ่า ของ Luna อย่างเงี้ยนะครับ ของ บี เอ็น บี นะ ของ จี อาร์ วี นะ โอ้ทำทำหลายสายเลยนะครับ ก็จะพยายามแยกออกมาเป็นช่องๆให้ นะครับ เพราะว่าลงไม่ทัน ตอบจริงๆลงไม่ทันนะครับ เพราะว่าช่องสามตอนนี้เต็มแล้ว คือ เราจะอัปเดตเหรียญต้นน้ำตลอดนะ แล้วหลายท่านก็บอกว่าอยากให้อัพเหรียญต้นน้ำเนี่ย ครบทุกเหรียญเลยผมทำไม่ได้นะครับ ผมทำได้แค่เจาะวันละเหรียญละเหรียญละเหรียญนะครับ เราค่อยว่ากัน เพราะว่า บางทีข้อมูลมันเยอะ นะครับ คน คนที่ฟังอ่ะ บางท่านอ่ะ ผมก็เข้าใจนะ ชอบสูตรสำเร็จ นะครับ คือ แอดบอกไงผมใส่สิบดอลลาร์อย่างนั้นมันก็ไม่ถูกนะครับ คุณต้องค่อยๆฟังทีละเหรียญเราค่อยๆลงทุนกับมันทีละเหรียญ เพราะปีที่แล้วในปี สองพันยี่สิบสอง เราเจอสงครามใช่ไหม เรายังพลาดมาแล้วหลายเหรียญเลย อยากให้ท่านเนี่ยลองฟังคลิปของเราแล้วเอาไปศึกษาเพิ่ม เพราะผมว่า ก็ศึกษามาได้ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ถือว่าหนักตัวผมแหละ เหลือแต่ท่านเอาไปศึกษาเพิ่มนะครับ แล้วค่อยพัฒนาความรู้ของท่านในในเหรียญในสายนั้นๆไปนะครับ เพื่อจะทำให้พอร์ตการลงทุนของคุณเติบโตนะครับ เราก็หวังว่าอย่างนั้น นะ ก็ช่วยๆกัน แล้วสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Solana ApT Bonk นะครับ แล้วก็ Helium จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี หากคุณอยากมีประสบการณ์มือใหม่ อยากเทรดเหรียญต้นน้ำ ไม่รู้จะไปกระดานไหนดี เราแนะนำกระดาน Gate dot io จะเป็นตัวช่วยประสบการณ์ของคุณในการเทรดกระดาน Gate dot io กับเหรียญต้นน้ำ เพราะเหรียญต้นน้ำกระดาน Gate dot io ถือว่าเยอะที่สุด มีวอลลุ่มที่ดีกว่ากระดานหลายกระดานชั้นนำ ฉะนั้น Gate dot io อาจจะเป็นคำตอบของคุณในการเล่นเหรียญต้นน้ำ ฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็มาแนะนำกระดาน Gate dot io ที่จะช่วยสำหรับเพิ่มประสบการณ์ในระยะแรกที่คุณลงทุนเหรียญต้นน้ำแล้วมัน safety ที่สุดปลอดภัยที่สุด และบางทีราคาอาจจะพุ่งไปเร็วและปลอดภัยที่สุดด้วย ฉะนั้นเราแนะนำกระดาน Gate dot io เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ก็สามารถไปสมัครได้ต่อจากลิงก์นะครับ คุณก็จะได้ส่วนลดอะไรด้วยนะครับ แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นด้วย ก็มีลิงก์ข้างใต้ เราก็ฝากเอาไว้กระดาน Gate dot io